ทำอะไรน้อง
จังสี่ล่ะ
เออ อยากไปทะเลอ้อนเหรอ
ถ้าน้องก็อยู่ไอายก็ไปน่ะ ถ้าน้องอยู่ไอายก็ไปดอก
บริการบริการเพื่อน
เก็บน้ำทะเลมาให้กินด้วยนะ
อะไรนะครับ
เอาน้ำทะเลมาให้ดูด้วย
กับผม
เทใส่ขวดให้ดูด้วย
อ๋ออีหลายังไม่เคยเจอน้ำทะเลเลยเหรอลูก
แล้ว
อ๋อเจอเออเจอแล้วไปกับป้าอ้อยนี่
แต่ว่าก็อยากเล่นอีก
โอ้ยเอาไว้คราวหน้านะ เราต้องไปช่วยงานป้าอ้อยก่อนนะครับผม อืมเอาน้ำทะเลเอาอะไรอีก
เอาทรายเอาหอยเปลือกหอย
<laughs> ได้เลยได้เลย อืม เต็งตะตะตะเต็งเต็งเตรียมเสื้อผ้าไปยัง ไม่เตรียมเตรียมยัง
เรียบแล้ว
โอเค เดี๋ยวความมาหาด้วยนะ จะไปนอนด้วยนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไปนอนห้อง นอนนอนแบบนี้ก็ได้ พ่อจัดการดิ พ่อจ๋าก็ป๊าป๊า เด็กมันตกเวที เด็กมันกิ้งตกเวที งานหนึ่ง มีคนอยากไปทะเล
คุณอยากไปทะเล
มีคนอยากไปทะเลกับเราเบคเอ้ย เบคเราต้องห่อน้ำทะเลมาให้เพื่อนนะ
ครับ
ทรายด้วยนะครับ
ไอ ไม่รู้ว่าพ่อจะพาไปเล่นสวนน้ำไหม พ่อบอกว่าพ่อน่าจะพาไปเล่นสวนน้ำก่อน ไม่ก็ไม่
ไพ่หลานเหรอ
ไม่ต้องไอลองขอพ่อดูว่าให้พ่อพาไปเล่นสวนน้ำก่อนวันหนึ่ง สลับกันไหมล่ะ
เอ็นี่อยากกลับ อืม อืม สองวัน ไปมิง อืม
ไอ ฝากเสื้อไปให้พ่อ
You are my man who find the
เนอ
แม่เราถูกป่ะ เฮ้ย เฮ้ย สโลว์ชุบ เป็นไง
เก็บน้ำทะเลมาให้กินด้วยนะ
อะไรนะครับ
เอาน้ำทะเลมาให้ดูด้วย
กับผม
เทใส่ขวดให้ดูด้วย
อ๋ออีหลายังไม่เคยเจอน้ำทะเลเลยเหรอลูก
แล้ว
อ๋อเจอเออเจอแล้วไปกับป้าอ้อยนี่
แต่ว่าก็อยากเล่นอีก
โอ้ยเอาไว้คราวหน้านะ เราต้องไปช่วยงานป้าอ้อยก่อนนะครับผม อืมเอาน้ำทะเลเอาอะไรอีก
เอาทรายเอาหอยเปลือกหอย
<laughs> ได้เลยได้เลย อืม เต็งตะตะตะเต็งเต็งเตรียมเสื้อผ้าไปยัง ไม่เตรียมเตรียมยัง
เก็บแล้ว
โอเค เดี๋ยวความมาหาด้วยนะ จะไปนอนห้องนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไปนอนห้อง นอนนอนตรงนี้ก็ได้ พ่อจับขาดิ พ่อจ๋าก็ขับปลา เด็กมันตกเวที เด็กมันกิ้งตกเวที งานมือ มีคนอยากไปทะเล
มันอยากไปทะเลเหรอ
มีคนอยากไปทะเลกับเราเบคเอ้ย เบคเราต้องห่อน้ำทะเลมาให้เพื่อนนะ
ครับ
ทรายด้วยนะครับ
ไอ ไม่รู้ว่าพ่อจะพาไปเล่นสวนน้ำไหม พ่อบอกว่าพ่อน่าจะพาไปเล่นสวนน้ำก่อน ไม่ก็ไม่
ไพ่หลานเหรอ
ไม่ต้องไอลองขอพ่อดูว่าให้พ่อพาไปเล่นสวนน้ำก่อนวันหนึ่ง สลับกันไหมล่ะ
เอ็นี่อยากกลับ อืม อืม ไปลิง อืม
ไอ ฝากเสื้อไปให้พ่อ